ว่านะ
เก่าหรืออะไร อะไรวะขาวๆโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุศลาดเอาสวิงสวิงนะแก้วนะแก้วนะแก้ว
อุ้ย
ไอ้กุศลาด ตาตาอยู่เฉยตาอยู่เฉยกุศลาด มาตักมาตักมาตักไอ้กุศลาดใหญ่ ว้าวว้าว
งามงาม
ว้าย
อ๋อนี่ตัวแพงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาระวังมันสะบัดนะฟันมันคมนะ เฮ้ยจับมันงั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่หลุดนะ
นี่ไง
โอ้โห ตาบอดปะวะ ฮะ ตาบอดปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจำไม่มิดเลยขอบคุณเลยตาบอดปะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ข้างนึงอ่ะ
เดี๋ยวตาบอดปะ โอ้ย คน คนอะไรวะเออมาทีหลังดังกว่าเขาวะ โอ้โหล่อโลเป็นพันเลยอะ
ตัวนี้ก็น่าจะมีสี่ขีดเนาะ
นี่แหละตอนที่เขานอนพักเอาแรงเขาจะเอาตัวนี้เหรอ
ใช่
ตาบอดปะวะ โอ้โห โอ้โห จับจับซื้อท่าสวยจับท่าสวย จับท่าสวยดิโอ้ จับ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  มุมสูงโอ้โหลายพอยเลยคุณเอ้ยแก้ว โอ้โห
เดี๋ยว เยี่ยม
หมดหลงมาได้ไงวะ
เออไม่เคยเจอนะแบบนี้
โอ้โห โอ้ดูสวิงกับปลาดิ โอ้ย อือ
เออตาเล็ก น้ำท่วมเลยอ่ะ
โอ้ ยอดครับ
เอาเลยเลิกนั่งเลย
มาตีตื้นโอ้ยเราตกทั้งวันสู้เขาไม่ได้ตัวเดียวเลยไงตา เราตกทั้งวันเราสู้เขาไม่ได้เลยเขามามามืดนี่ว่ะ
มามามืดๆเหรอ
ตาบอดเปล่าก็ไม่บอดนี่ว่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยหนอ ตายเลยตาบอกว่าโอ้ยตกทั้งวันมามาแต้มเดียวรู้เรื่องเลย ตายแล้วไม่เป็นไรหรอก <laughs> เราเน้นเราเยอะ ตาบอกกูรอเป็นถังแล้ว เออ เอ แหล่เนาะ เนื้อขาวๆเนาะ วาซาบิเนาะนะแก้วเนาะ โอ้ครับจะกลับบ้านครับแวะดูปลาเก๋าสักหน่อยครับ
ระวัง
โอเค อ่าหลวมตัวมาตัวหนึ่งโหโคตรฟุกเลย อืม
เฮ้ยดีปลาเก๋า
โอ้
อันนี้ปล่อยมันไหมเนี่ย
<laughs> ปล่อยครับตัวเล็ก อืม
เอาไว้กินอีกเดือนหน้าเนาะ
เออ เดือนหน้าเดือนตุลาเรามาเดี๋ยวก็โตแล้วป่า เออนะเอาเอารุ่นนั้นนะรุ่นนั้นนะเอารุ่นนี้ปล่อยไปเถอะ อืมโอ้ยเนาะ
โอ้โห
โอ้ <laughs> อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเออปล่อยไปแล้วนะครับ อืม ตัวแบบเมื่อกี้ค่อยน่ากินหน่อยโอ้ตายแล้วไอ้แก้วเราตกมาทั้งวันเขามาแต้มแต้มเดียวรู้เรื่องเลยนะ
อ่า
ครับจะเข้าฝั่งอยู่แล้วครับผมมาแวะอ่า แจ็คพอตเหมือนรู้เลยอ่ะ <laughs> ดีนะเก็บภาพไว้ดู โอ้ตายแล้ว
พอมีหลัก
ว่าปลาอะไรตอนแรกนึกว่าปลาไอ้ไอ้อย่างอื่นที่มันกดกดกดเข้าท้องเรือกลัวเสียวท้องเรือขาดเลย
พอมีหลักฐานให้เขาดูได้
<laughs> ครับผมหมายตอนเย็นจะเข้าบ้านครับ ครับบรรยากาศ
ใช่ครับ